เป็นน้ำฟอยแม่นบ่เนาะ
ฟอยมันเห็นขุ่นเลย
โอ้ นี่น้ำเพิ่นขุ่นพี่น้องเอ้ย
มันแดงออกแดงออก มันเป็นขี้ตม
มันเป็นขี้ตม มาเฮาก็มาเข้าบ่ได้แล้วเนาะ
โดยเด้ ขี้ตมกองเอเล่อยู่ มันบ่เป็นตาใช้
ก๊อกเพิ่นใช้บ่ได้ สิไปให้ช่างมาเบิ่งพุ่นน่ะพี่น้อง เบิ่งนี่
ขี้ตม
นะ น้ำขี้ตม น้ำใช้บ่ได้พี่น้อง
ใช้บ่ได้ เอาไปใส่อยู่เนาะ
โดย มา กราบสบายดี สบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่ผู้สู่คนเนาะ มื้อนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย มาพบมาพ้อกับสาวบุญมาบ้านเฮาอีกแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้อง สาวบุญมามื้อนี้ก็มาผู้เดียวพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ทางบ่าวซีเพิ่นก็ไปกับขึ้นทางเหนือทางเมืองนองเนาะ ไปนำทีมงานบ่าวเตียงทองเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ย สาวบุญก็เลยมาผู้เดียว มื้อนี้สาวบุญมามื้อนี้พี่น้องก็สิเข้าไปเล่นนำทางสาวตุ๊กเพิ่นเนาะ เพราะว่ามาแต่ละมื้อก็บ่ค่อยเห็นเพิ่นพี่น้องเอ้ย เพิ่นไปหาแหย่ไข่มดดอกมดแดงแหละพี่น้อง แต่ว่ามื้อนี้สาวบุญก็ได้เห็นทางสาวตุ๊ก ก็เลยสิแวะไปเล่นนำสาวตุ๊กก่อนเนาะพ่อแม่พี่น้อง มาพบมาพ้อกับสาวบุญมื้อนี้พี่น้องเอ้ย เฮาก็อยู่นี่แหละ ทางหมู่บ้านสายบุญเนี่ยเนาะ ที่ว่าหลายมื้อแล้วที่เฮาบ่ได้มา มื้อนี้สาวบุญก็มีโอกาสได้มาเลยสิเข้าไปทักทายสบายดีทางสาวตุ๊กเพิ่นเนาะ แต่เก่าน่ะบ่เห็นเพิ่นพี่น้องเอ้ย เพิ่นไปหาแหย่ไข่มดดอกมดดาเนาะพี่น้อง เพื่อไปหาขายเพิ่นพุ่นน่ะ พอได้มาซื้อปลาแดกแป้งนัวพุ่นน่ะพี่น้องเอ้ย โอเคพี่น้อง เดี๋ยวสาวบุญสิพาพ่อแม่พี่น้องเข้าไปหาทางสาวตุ๊กเนาะ โดย โอเค โอเคพี่น้อง สาวบุญก็ได้ย่างมาทางเฮือนสาวตุ๊กเนาะ เฮากะภาพกะสิบ่นิ่งปานใด ต้องเอามือย่างจับพี่น้อง เฮาย่างไปมันกะสั่นดื้อยากเนาะ บ่ฮู้ว่าเฮ็ดหยังอยู่ แต่ว่าเมื่อกี้นี่เดียวเห็นเพิ่นอยู่พี่น้องเอ้ย เพิ่นอยู่เฮือนนี่แหละเนาะ เฮากะสิมาเล่นนำเพิ่นซะก่อน ที่ว่าบ่ได้มาหลายมื้อแล้วพี่น้องเอ้ย เด้เนาะ เห็นเพิ่นอยู่ทางสาวตุ๊ก โดยพี่น้อง ว้า อากาศร้อนแฮงหลายเนาะ โอ้ พอดีมานั่งเล่นอยู่นี่เลยพี่น้องเอ้ย โดย พ้อทางสาวตุ๊กเพิ่น โดย สบายดี โดยเนาะ โอ้ โดย สบายดีลูก โอ้ โดยเนาะ
สบายดีนะ
เอาใส่ เอาโชคเด้ สบายดีลูก โอ้ พากันมาแต่ไสนี่ โอ้ โดย เอามาเยี่ยม อ่ะ ขนม น้ำ นี่ลูกอ่ะ โดย อ่ะ โดย ให้ทางน้องเพิ่นพี่น้องเอ้ย
ยังไม่พี่ ยังพี่ ยังพี่
เฮาก็บ่ได้มาเล่นหลายมื้อแล้วเนาะ ใช้น้องน้ำฝนเด้
ฝนนอน
นอน โอ้ โดย อยากให้ทางน้องๆเพิ่นไปนั่งกินขนมทางนั้นเนาะพี่น้อง โดยเฮาก็นั่งเล่นนำผู้เป็นแม่เพิ่น
ນ້ອຍເອົາຜ້າ
ນ້ອງນ້ຳຝົນຍັງນອນຢູ່.
ເພິ່ນນອນ.
ຊ່ວງນີ້ໜ້າຮັກຂຶ້ນໄດ໋
ເພິ່ນເນາະ ເພິ່ນຕຸ້ຍເດ້.
ແບບວ່າໜ້າຕາກໍເຊາະໃສກ້ຽງເນາະ ແລ້ວກໍຮູ້ບໍ່ຄ່ອຍໄຫ້ຊ່ວງນີ້.
ເພິ່ນອັນນັ້ນເດ້ ແຕ່ເກົ່າເພິ່ນໄຫ້ດຸ.
ແມ່ນ.
ເຮັດຫຍັງກໍບໍ່ໄດ້ ດຽວນີ້
ດຽວນີ້ນັ້ນບໍ່ໄຫ້ ດຽວນີ້ ໂອ້ ດຽວນີ້ນ້ອງນ້ຳຝົນເນາະ.
ເພິ່ນຮູ້ຈັກຄວາມແດ່ເດ້.
ແມ່ນ.
ກໍບໍ່ຊ່ອຍນັ້ນ.
ອາກາດຮ້ອນເນາະ ສາວຕຸກເນາະ ບໍ່ໄດ້ມາຫຼິ້ນນຳເພິ່ນຫຼາຍມື້ແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ. ມື້ນີ້ພີ່ນ້ອງ ປ້າ ແດດອີ່ຫຼີລໍນະມື້ນີ້.
ຈົນເຫຼືອມ
ຍ່າງໄປທາງໃດກໍບໍ່ໄດ້ ສາວຕຸກ ຂ້ອຍລະວິນຫົວ ມື້ຄືນນີ້ປວດຫົວເບິດຄືນ ຂ້ອຍກໍໄດ້ ຕະກີ້ວ່າຊິບໍ່ໄດ້ມາແລ້ວ ເຈັບຫົວມື້ຄືນນີ້.
ມັນອາກາດເປັນອາກາດ
ແມ່ນ ແບບວ່າເຮົາໄປຮ້ອນຊຸມື້ເຈັບຫົວ ຂ້ອຍກໍໄດ້ ມາຫຼິ້ນນຳເພິ່ນມື້ນີ້. ແຕ່ເກົ່າຄືບໍ່ເຫັນຢູ່ ເປັນຫຍັງຄືຢູ່ເຮືອນມື້ນີ້ ບໍ່ໄປທາງໃດ?
ມື້ນີ້ເມື່ອຍເດ້ ໄປຄູ່ມື້ຍັງບໍ່ໄດ້ຄູ່ມື້.
ໂອ້ ໄປແຍ່ໄຂ່ມົດແດງຄູ່ມື້ແລ້ວ ມື້ນີ້ເລີຍເມື່ອຍ ໄດ້ພັກຜ່ອນ.
ພັກຜ່ອນ.
ໂອ້
ເພາະວ່ານ້ອງເພິ່ນກະບໍ່ໄດ້ເຂົ້າໂຮງຮຽນເດ້.
ເພິ່ນພັກຮຽນເນາະ.
ເພິ່ນພັກ ໄປພັກກໍກິນປີໃໝ່ຊື່.
ໂອ້
ວັນຈັນພຸ້ນແຫຼະ ວັນຈັນເຂົ້າມາ.
ໂດຍ ເກັບໄວ້ໃຫ້ນ້ອງນຳ. ເປັນໄດນ້ອງໂຊກເຂົ້າໂຮງຮຽນລູກ ອ່ານໄດ້ລະບໍ່?
ໃສ່ຕົງຊື່ມາໃຫ້
ເອົາມາເບິ່ງດູໂຕໜັງສືນະ. ນ້ອງໂຊກເພິ່ນພີ່ນ້ອງເອີຍ ໂອ້ ພາກັນກິນຂະໜົມ ຮ້ອນຄັກ ໂອ້ຍ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ.
ຕີນເພິ່ນຄົບງາມເບິ່ງ ຕີນປຽກແລ້ວກໍຢຽບຂຶ້ນແລ້ວກໍ
ໃສເປີດເບິ່ງດູ
ໜ້ານີ້ຈົບແລ້ວ.
ໄປອ່ານໄດ້ບໍ່? ຈະອ່ານໄດ້ລະບໍ່? ຫຶ? ໃສໂຕໜັງສືເພິ່ນ ໂອ້ ນີ້ເດ້ ຂຽນເອງບໍ່ນີ້?
ໂດຍ.
ບໍ່ແມ່ນໃຫ້ໝູ່ຂຽນໃຫ້ບໍ່?
ບໍ່.
ອ່ານໄດ້ຢູ່ບໍ່? ຫຶ?
ອ່ານໄດ້ຢູ່.
ຊື່ເຈົ້າຂຽນເປັນໄດ້ບໍ່ ຊື່ເຈົ້ານະ?
ໂດຍ.
ໂອ້ ເກັ່ງໃນຂຽນຊື່. ໂອ້ ໂອ້ ໂຕໜັງສືເພິ່ນພີ່ນ້ອງເອີຍ ໂຕໜັງສືນ້ອງໂຊກ ອ່ານວ່າແນວໃດນີ້?
ເດ້ ເສັງເລີຍເດ້.
ຫຶ?
ມີໃສ່ປຶ້ມຄັນເດ້.
ໂອ້ ໂຕໜັງສືເພິ່ນ ຄ່ອຍເປັນຄ່ອຍໄປ ດຽວກໍເກັ່ງເອງ.
ໄດ້ຄະແນນ
ເລັບມືເຈົ້ານະ ຕັດຖິ້ມນີ້ເດີລູກ.
ຢ່າວ່າເລັບມືດຳໆ
ເລັບມືດຳ
ໄດ້ຄະແນນ ໄດ້ເກືອບ 8 ຄະແນນ.
ຄັນເລັບມືສະອາດແຮ່ງໄດ້ຄະແນນຫຼາຍເດ້ຫາ ຕັດອອກເດີ ເລັບມືເດີລູກເດີ. ຢ່າຈົ່ງເລັບມືຍາວ ມັນມີເປັນແຜພະຍາດເດ້. ເດັກນ້ອຍເລັບມືຍາວບໍ່ດີເດີ. ໂຕໜັງສືເພິ່ນຢູ່ ປ.1 ບໍ່ດຽວນີ້? ຂຽນໄດ້ແລ້ວຊື່ນະ. ຊື່ແມ່ໄດ້ຂຽນເປັນນະບໍ່? ຫຶ? ເປັນແຕ່ຊື່ເຈົ້າເອງບໍ່? ໂອ້ ໂຕໜັງສືນ້ອງໂຊກນະພີ່ນ້ອງ. ຢ່າລືມຕັດເລັບມືເດີລູກເດີ.
ໂດຍ.
ທຳຄວາມສະອາດເດີ ຈະໄດ້ໄປໂຮງຮຽນ. ມື້ໃດເຂົ້າໂຮງຮຽນ?
ມື້ອື່ນ.
ມື້ອື່ນເຂົ້າ
ໄປ.
ມື້ກໍໄປ.
ໄດ້ໄປບໍ່ມື້ອື່ນນະ?
ໂດຍ.
ມື້ອື່ນວັນຫຍັງມື້ອື່ນນີ້?
ມື້ອື່ນວັນ ມື້ນີ້ວັນພຸດ ພະຫັດ ມື້ອື່ນ.
ອໍ ມື້ອື່ນໄດ້ໄປ. ເອົາ ໂດຍ ວ່າຄືວ່າພັກຮຽນຊະ?
ພັກແຕ່ຕອນແລງ.
ໂອ້ ມື້ອື່ນໄດ້ໄປ.
ເຊົ້າເພິ່ນກໍໄປແລ້ວຫວາ ຄືວ່າພັກກິນຫຍັງ?
ອໍ ກິນລ້ຽງ ຄູເພິ່ນກິນລ້ຽງກິນຫຍັງກັນນັ້ນແຫຼະເນາະ.
ມື້ເຊົ້າເພິ່ນກໍໄປຄືກັນ ໄປແລ້ວເພິ່ນກິນລ້ຽງກໍເລີຍມາ ເພິ່ນລະພັກ.
ແຕ່ເກົ່າກໍໄປຫາອັນແຍ່ໄຂ່ມົດແດງຄູ່ມື້. ມື້ນີ້ເມື່ອຍ
ໄປລັດລູກ.
ມື້ນີ້ເມື່ອຍກໍເລີຍບໍ່ໄປ.
ກັບຊຸເພິ່ນກໍໄປອັນຮຽນນັ້ນແຫຼະ ປົກກະຕິແດ່ກໍເລີຍບໍ່ໄປ.
ອໍ
ອາໄສວ່າເພິ່ນເຂົ້າໂຮງຮຽນແລ້ວ ອາໄສໄປແຍ່ໄຂ່ມົດແດງຖ້າ.
ໂດຍ.
ໄປແຍ່ໄຂ່ມົດແດງໃຫ້ຖ້າ.
ໂດຍເນາະ.
ໂຮງຮຽນ
ກໍຄົນໄປຊີ້ແຫຼະ ໄຄຢູ່ ບໍ່ໄດ້ມາຫຼາຍມື້ແລ້ວຂ້ອຍກໍໄດ້. ຮ້ອນຄັກຮ້ອນແນ່ສາວຕຸກເອີຍ.
ມັນເອົ້າ.
ແມ່ນ ຮ້ອນເກີນອີ່ຫຼີ. ຮ້ອນຄັກຮ້ອນແນ່ ນອນຄືນເຢັນຢູ່ເດ້ ນອນບັດກາງຄືນເພິ່ນເຢັນຢູ່ເດ້ເນາະ.
ເຢັນຢູ່ກາງຄືນ.
ເອີ ເຮົາເປີດພັດລົມພັດຫຍັງເນາະ.
ເປີດພັດລົມມັນອັນນີ້ເດ້. ອໍ ກາງເວັນນີ້ບໍ່ເວົ້າ ເອົາແທ້ເອົາ.
ຮ້ອນພີ່ນ້ອງ ທາງເຮືອນສາວຕຸກເພິ່ນພີ້. ພີ້ນະ ທາງເດັກນ້ອຍເພິ່ນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ແຊບບໍ່ຂະໜົມນະ? ຫື? ນ້ອງຫຍັງເນາະ ລືມຊື່ເລີຍນີ້. ຮະ? ຊື່ຫຍັງເຈົ້ານະ ແມ່ບຸນລືມ. ອໍ ເອນ້ອຍ ພີ່ນ້ອງ ຢ່າວ່າລືມຊື່ເຈົ້າຂອງນະ. ຮູ້ແລ້ວບໍ່ນ້ອງໂຊກດຽວນີ້ ຫຼືວ່າຍັງດື້ຢູ່ບໍ່? ຫື? ຮູ້ແລ້ວ. ຮູ້ແລ້ວ. ໂດຍເນາະພີ່ນ້ອງ.
ຂ້າໄປໂຮງຮຽນນີ້ແຫຼະ.
ແມ່ນບໍ່? ຂ້າໄປໂຮງຮຽນນີ້ຮູ້ຂຶ້ນບໍ່?
ເພິ່ນກໍບໍ່ໄປຫຼິ້ນໄປຫຍັງແດ່ ກໍມີແຕ່
ອໍ ແຕ່ເກົ່າເດັກນ້ອຍຕິດຫຼິ້ນເນາະ ສາວຕຸກ.
ຕິດຫຼິ້ນ ມີແຕ່ຫຼິ້ນ ຕື່ນມາກໍເຜີໆບໍ່ກິນເຂົ້ານັ້ນນະ. ອັນນີ້ມີແຕ່ຕື່ນມາກໍໄປໂຮງຮຽນ. ເລີກມາກໍບໍ່ໄດ້ໄປອີກ ໄປຂາຍໄຂ່ມົດແດງວ່າຫຍັງແມ່ ໄປຂາຍໄຂ່ມົດແດງ ໄປອາບນ້ຳອາບໃນຢູ່ນອກບໍ່ເທື່ອ ຢູ່ພຸ້ນ ຕະຫຼາດໂລກພຸ້ນ.
ນ້ອງໂຊກນີ້ນະ
ໄປນຳກັນ
ເຈົ້ານະ
ໄປເອົານ້ຳເລີຍ.
ອໍ ນ້ຳກິນບໍ່?
ນ້ຳໃຊ້ ເພາະວ່າກອກນ້ຳມັນສູບມັນຂຸ້ນ.
ເອົານ້ຳຂຸ້ນບໍ່ດຽວນີ້?
ນ້ຳຂຸ້ນ ວ່າຊິໂທໃຫ້ຊ່າງມາເບິ່ງຢູ່.
ເອົ້າ ຄືວ່າຂຸ້ນ ຂຸ້ນໄດ້ຈັກມື້ແຫຼະ?
ໄດ້ສອງສາມມື້ແລ້ວ ແບບວ່າສູບໄປແລ້ວມັນເປັນຂີ້ຕົມເປັນນັ້ນນະ. ບໍ່ ດົນໄປ ຢ້ານມັນ
ບໍ່ ມື້ນີ້ລະໄປຊື້ເອົາຢູ່ພຸ້ນ.
ໄປຕັກເອົາໂລດແຫຼະ ແບບວ່າ
ມັນເປັນຫຍັງເນາະ?
ອໍ ຢ້ານເຮົາ ຢ້ານພອຍມັນປີ້ນ.
ແລ້ວວ່າຊິໃຫ້ຊ່າງເຂົາມາຊອກເບິ່ງ.
ວ່າຊິໃຫ້ຊ່າງເຂົາຊອກເບິ່ງ.
ໂອ້ ໄປສູບເບິ່ງດູຫາ ຂຸ້ນແຮງແທ້ວ່າສາວຕຸກປະ ລອງໄປເບິ່ງກ່ອນ.
ມັນກໍບໍ່ແຮງປານໃດ ເວລາເຮົາສູບດົນໆໄປ
ມັນຂຸ້ນຕິ. ລອງໄປສູບເບິ່ງນ້ຳກອກເພິ່ນກ່ອນພີ່ນ້ອງ ເພິ່ນວ່ານ້ຳກອກເພິ່ນຂຸ້ນ ເພິ່ນວ່າ. ໂດຍເນາະ ນ້ອງເອີຍ ມາຢ້ຽມມາຢາມກໍອາກາດຮ້ອນໆເນາະ ເດືອນເມສາພີ່ນ້ອງເອີຍ ຄືວ່າຫັ້ນແຫຼະ ມັນກໍຕ້ອງຮ້ອນ ມັນກໍຕ້ອງຮ້ອນພີ່ນ້ອງເນາະ ຮ້ອນ ຮ້ອນຄັກຮ້ອນແນ່ ຄືເພິ່ນວ່າແຫຼະ ເດືອນເມສາ ແຕ່ວ່າຝົນກໍບໍ່ຕົກ ຖ້າຝົນຕົກກໍຊິບໍ່ຮ້ອນດອກ. ເອົາ ທາງໃດນ້ຳກອກລົງເດ້ນີ້ <laughs> ວ່າຊິໃຫ້ສາວຕຸກເພິ່ນວ່າຊິໄປລອງສູບເບິ່ງນ້ຳເພິ່ນ ເພິ່ນນ້ຳຂຸ້ນແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ. ດຽວຊິພາໄປເບິ່ງເນາະ ສາເຫດມັນເກີດຂຶ້ນມາຈາກຫຍັງກໍບໍ່ຮູ້ຕິ.
ໂອ້ ເຮືອນຄົວເພິ່ນກໍຍັງບໍ່ໄດ້ຕໍ່ອອກມາຢູ່.
ຍັງ ເພາະວ່າຍັງຊິເອົາອັນນີ້ ຢ້ານມັນໄຟໄໝ້. ຍັງບໍ່ພໍເຮັດເທື່ອ ຢ້ານໄຟໄໝ້.
ບໍ່ ເບິ່ງ
ເດ້ ເບິ່ງ ເດ້ ນ້ຳ.
ໂອ້ ມັນກໍມາເຂົ້າບໍ່ໄດ້ເດ້ ແດງຈຶ່ງຄືງຢູ່.
ມັນໃສ່ສູບໄປສູບມາ ມັນກໍຂຸ່ນ.
ມັນເປັນນຳຫຍັງເນາະ?
ພອຍມັນບໍ່ຈັກ ຢ້ານພອຍມັນປີນ.
ແມ່ນບໍ່?
ຢ້ານພອຍມັນປີນ ມັນ
ບັດຕອນນີ້ນະ ໃສ່ແບບ
ໃສ່ແລ້ວກໍຈະມັນກໍແດງເລີຍ.
ເອີ
ມັນເປັນນຳກັນນະ ມັນ
ເປັນນ້ຳຟອຍແມ່ນບໍ່ເນາະ?
ຟອຍມັນເຫັນຂຸ່ນເລີຍ.
ໂອ້ ນີ້ນ້ຳເພິ່ນຂຸ່ນພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ມັນແດງອອກ ແດງອອກ ມັນເປັນຂີ້ຕົມ.
ມັນເປັນຂີ້ຕົມມາ ເຮົາກໍມາເຂົ້າບໍ່ໄດ້ແລ້ວເນາະ.
ໂດຍ ເດ້ ຂີ້ຕົມກອງເອເລ່ຢູ່ ມັນບໍ່ເປັນຕາໃຊ້.
ກອກເພິ່ນໃຊ້ບໍ່ໄດ້ ຊິໄປໃຫ້ຊ່າງມາເບິ່ງພຸ້ນນະ ພີ່ນ້ອງເບິ່ງນີ້
ຂີ້ຕົມ
ນະ ນ້ຳຂີ້ຕົມ ນ້ຳໃຊ້ບໍ່ໄດ້ພີ່ນ້ອງ.
ໃຊ້ບໍ່ໄດ້ ບໍ່ໃຊ້ຢູ່ເນາະ.
ໂດຍ ມາເຂົ້າບໍ່ໄດ້ແລ້ວເນາະ ມັນເປັນຂີ້ດິນ.
ມີແຕ່ເຮົາສູບໂພດຜັກໂພດຫຍ້າໄດ້ຢູ່.
ພຸ້ນນະ ເຄືອມາແຂ້ງ. ໂອ້ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຮ້ອນ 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 ຄືວ່າແຫຼະ. ໄປ ໄປຫາຢູ່ຮົ່ມຢູ່ເງົາພຸ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຮ້ອນແດດ ເຮົາກະມາລົບກວນທາງສາວຕຸກເພິ່ນ ຊື້ເຂົ້າຕົ້ມຂະໜົມມາຕ້ອນເດັກນ້ອຍ ມັນຮ້ອນເນາະ ບໍ່ໄດ້ມາຫຼິ້ນນຳກັນແຕ່ດົນແລ້ວ. ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຊາເລ້ງເພິ່ນ ຮ້ອນຄັກຮ້ອນແນ່. ຕອນແລງນີ້ຊິໄປທາງໃດ? ບໍ່ໄດ້ໄປສູ່ໄຂ່ມົດແດງຕອນເຊົ້ານີ້.
ບໍ່ໄດ້ໄປໃສ ມີແຕ່ພານ້ອງໆພັກເຄື່ອງ ອັນນັ້ນ ໄປອາບນ້ຳ ມາຊັກເຄື່ອງໃຫ້ເພິ່ນ.
ໂດຍ
ພາໄປຊັກເຄື່ອງຊັກຫຍັງຢູ່ນອກພຸ້ນແຫຼະ.
ຊັກເຄື່ອງຢູ່ໃສນະ?
ຕະຫຼາດໂລກພຸ້ນແຫຼະ.
ປ້າ
ແກ່ເຄື່ອງໄປຊັກ.
ຕະຫຼາດໂລກນະ ເຮົາໄປໃຊ້ເພິ່ນບໍ່ໄດ້ເສຍເງິນເສຍຄຳບໍ່?
ບໍ່ ຢູ່ອ່າງມາເລເຊຍນີ້.
ອໍ ມັນເປັນຂອງລວມບໍ່ ຫຼືວ່າໃດນະ?
ຂອງລວມເພິ່ນໃຫ້ໃຊ້ ນ້ຳເພິ່ນໃຫ້ໝວດຫຼັກ 10 ເຂົາໃຊ້ຫັ້ນເດ້.
ກໍເລີຍຊິໄປຊັກເຄື່ອງຢູ່ພຸ້ນ.
ໄປຊັກເຄື່ອງຢູ່ພຸ້ນ ໄປໃຊ້ພຸ້ນ.
ໃສບໍ່ນ້ຳມັນນັ້ນນະ? ມັນເປັນນ້ຳບາດານນີ້ເດ້.
ເປັນນ້ຳປະປາເດ້.
ອໍ ແຕ່ເພິ່ນກໍໃຫ້ເຮົາໃຊ້.
ໂດຍ ເພິ່ນໃຫ້ໃຊ້. ໂອ້ ເປັນນ້ຳປະປາ.
ແມ່ນບໍ່? ໄກເຕີບໄດ໋ຈາກນີ້ຕະຫຼາດໂລກເນາະ ຈັກຫຼັກ?
ບ່ອນຫຼັກ 10 ພຸ້ນ. ອໍ ຫຼັກ 9 ຫຼັກ 9 ຫຼັກ 10 ບ່ອນອ່າງມາເລເຊຍ ບ່ອນຫຍັງ ບ່ອນໂຮງຮຽນເດັກກຳພ້າ.
ອໍ
ຢູ່ຫັ້ນແຫຼະ ກໍຕອນໜ້າໂຮງຮຽນເດັກກຳພ້າໂລດ.
ກໍຜ່ານໄປຜ່ານມາຢູ່ ບໍ່ຮູ້ວ່າມັນຢູ່ຫຼັກຫຍັງ.
ຢູ່ພຸ້ນແຫຼະ ໄກ.
ໄກເນາະ.
ມັນບໍ່ມີນ້ຳ.
ກໍຢ່າໄດ້ ມັນບໍ່ມີນ້ຳ ໄກກໍຕ້ອງໄປ. ກໍໃຫ້ຊ່າງເພິ່ນມາເບິ່ງໃຫ້ເນາະ.
ເພິ່ນຍັງຄານັ້ນ ໂທຫາເພິ່ນ ເພິ່ນຍັງຄາປີໃໝ່ ເພິ່ນກິນຊຸມກິນລ້ຽງ.
ວ່າເພື່ອຊິແລ້ວປີໃໝ່ຊິ ມັນກໍຮ້ອນຊ້ຳ.
ເພິ່ນວ່າເນາະ ເພິ່ນຄາປີໃໝ່ວ່າ.
ວິດປີໃໝ່ຊິມາເຮັດໃຫ້.
ແມ່ນ ວິດປີໃໝ່ຊິມາເບິ່ງໃຫ້ ເພິ່ນວ່າ.
ໂອ້ຍເນາະ.
30 ວິດປີໃໝ່ມັນຊິບໍ່ ຈັກມື້ ຈັກມື້ໄດ້ຜ່າລົງ.
ແຕ່ເກົ່າກໍວັນທີ 13 ແລ້ວເນາະ.
ຕຶເຖິງມື້ອື່ນບໍ່?
ມື້ນີ້ 12 ບໍ່ ຫຼືວ່າມື້ອື່ນບໍ່? ບ້ານນຳບ້ານນີ້ຈັກຊິແມ່ນວັນທີ 13 ຫຼືປົກກະຕິກໍວັນທີ 13 ເນາະ.
13 ແມ່ນແຫຼະ.
ແມ່ນ.
ໄດ້ມື້ອື່ນແລ້ວ.
ແມ່ນ.
ສາມແລ້ວປີໃໝ່ ບາງເທື່ອກິນເນາະ.
ໂດຍ.
ບໍ່ມັນງ່າຍ.
ยากกับน้ำก็บ่ได้
เนาะ บัดสิเล่นสงกรานต์พัดน้ำขุ่น
<laughs>
<laughs> มันเคยขุ่นอยู่บ่
บ่เด้ แต่เก่า
มันหากะขุ่นนี่บ่
มันหากะขุ่นนี่
โอ้
ย้านพลอยมันปี้น
เนาะ
แบบเดียวกับของอาสาแต่ก่อนน่ะ มันเป็นอันนั้นเด้
แล้วเฮ็ดได้ซะของสาวสา
แล้วก็ให้ช่างมาเบิ่ง
อ๋อ
มาซื้อพลอยมาใส่ใหม่ติ ซื้อพลอยมาใส่ให้ช่างแปลงให้
อ๋อ
มีแต่สิซื้อพลอยแล้ว แต่ว่า
แม่น แม่น ถอดเลิกแท้บ่ ถอดขึ้นแปลงเองบ่ได้บ่ หาหมู่นำมื้อนี้
มันบ่ได้แล้ว เฮาบ่เป็นเฮ็ด แต่มันท่อมันหัก
เห็นท่อมันหักติ ต้องให้ช่างเพิ่นติ
โอ้ย ยาว
เอา ก็สมมุติช่างมาเฮ็ดนี่เสียเท่าใด
เออ ก็บ่แพงดอก บางเทื่อแบบว่าเฮาเพิ่นรับประกันเด้นี่
โอ้ แบบที่ว่าคนมาบุญน้ำนี่บ่
แม่น โทรหาเพิ่นนะ อ๋อ เป็นปีพุ้นแหละ
โดย
ก็โทรถามเพิ่นแหละ เพิ่นว่าสิมาเบิ่งให้ว่า
แต่แบบว่าอันคนที่ว่าเพิ่นมาทั่งนี่บ่
แม่น มีแต่เฮาให้เพิ่นเบิ่งให้ แล้วเฮาซื้อพลอยมัน
โอ้ เอง มีแต่ว่าเฮาให้ค่าตีนค่ามือเพิ่นเล็กน้อย
แล้วก็ซื้อพลอยมัน
เออ ซื้อพลอยซื้อหยังมาให้เพิ่นเฮ็ดให้ใหม่ โดยเนาะ
ค่าสร้างค่าหยังก็บ่เสียดอก
แบบว่ามันเป็นงานของเพิ่นเฮ็ดเนาะ และเพิ่น
เพิ่นเป็นคนรับประกันเด้
โอ้ เพิ่นรับประกันรับผิดชอบเนาะ ถ้าว่ามันบ่ดีบ่หยังเพิ่นก็มาแปลงให้ใหม่ แต่ก็บ่ได้เสียเงิน ถ้าอยากเสียก็คือว่าซื้อน้ำซื้อในให้กินเล็กน้อยนี่บ่
โดย ซื้อน้ำซื้อใน น้ำเหลืองน้ำเย็นมาสู่เพิ่นกิน
โดย
เฮาก็มีน้ำใจ ส่วนเพิ่นก็บ่ได้นั่นแล้ว เพิ่นว่าเพิ่นรับประกันให้ โทรหาเพิ่นแล้ว โทรถามเพิ่นแล้ว
โดย
เพิ่นว่าแนวนั้น เพิ่นได้อันแจกข้าวพ่อบ่บุญ คือบ่ได้ยินข่าว ยินข่าว
ยัง เพิ่นก็ทัน เพิ่นก็หามื้อหายามอยู่ละว่า เดี๋ยวบัดฮอดมื้อฮอดยามเพิ่นก็มาฮอดเองอะเนาะ
พอคือว่ามิดซะแล้ว
เออ เพิ่นทันได้เฮ็ด เพิ่นต้องหามื้อหายามได้ ทางบ้านข่อยมันบ่คือบ้านอื่นนะ ถ้าบ้านอื่นนี่เวลาเฮาส่งสการก็คือให้ซองเลย อันนี้เพิ่นต้องหามื้อ
โอ้ บ้านอื่นเพิ่นแบบว่าบ่เกิน 2 มื้อ 3 มื้อได้
แม่น
แล้วก็แจก
ถ้าว่าทางบ้านโคกนี่ ถ้าว่าส่งสการแล้วก็เอื้อยน้องก็ต้องมาเต้ามาโฮมกัน หามื้อหายามกันว่ามื้อใด มื้อใดแบบนี้ แม่น บ่ เพิ่นบ่ได้เฮ็ดซอง เพิ่นได้มื้อได้ยามแล้วเพิ่นก็จั่งแผ่นำบ้านนำเมือง แบบนั้นแถวบ้านข่อย โดย คือต่างกัน
เดี๋ยวว่าแจกซองของคือเดียวกับอยู่บ้านแถวนี้
โดย ถือว่าเฮือนซานลานแป้นแล้วจบเนาะ
ก็มีแต่ว่าสิก่อออกแหละ ยังไปสั่งใหม่อยู่
อ๋อ เพิ่นสิก่อให้บ่
บ่แล้ว ก่อเองแหละ
ก่อเองบ่
ไปมื้อเช้านี้เพิ่นหันใหม่เพิ่นปิด
อ๋อ
เพิ่นปิดร้าน เพราะว่าเพิ่นไป
โดย สิก่อเอง
ก่อเอง
มีทางผู้ใหญ่เพิ่นให้เงินมาบ่
บ่แหละ
เงินเองนี่บ่
เงินโฮมเงินเก็บเงินหยังแหละ
โอ้ เงินเฮือนเก็บเนาะ ก็ดีเด้ เก็บไว้โฮมได้
จุบไม้เด้ จุบไม้ โดย ก็เอาไม้ได้เสาเฮาได้เด้
โดย
บ่ได้จุบไม้บ่ ก็เลยเอาไม้มาเมี้ยน ต่อไปก็โฮมเลยสังกะสี ก็ทำ เอาทำสังกะสีธรรมดาดอก
โดย
ก็เอาแบบรุ่นจังซี่แหละ บางอันนี้มันก็ราคาบ่นั่นแหละ พอได้มุงก่อออกเลย มีบ่อนนั้น
โดย
จุบสังกะสีก็เอาสังกะสี บัดนี้จังสิว่า <laughs> ให้ช่างมาเฮ็ด
โดย
หาเงินให้กะช่างวะนี่ ເອົາເປັນຂັ້ນຕອນໃນນັ້ນແຫຼະ ແລ້ວເຮົາບໍ່ມີເງິນເດ້.
ແມ່ນ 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 ກໍໄຄຢູ່ດອກ ເຮືອນຊານເຮົາກໍແລ້ວເດ້ເນາະ ມີແຕ່ຫາໃຊ້ຈ່າຍນຳຄອບຄົວ ຂ້ອຍກໍຫາຍາກຄືກັນ ເງິນຄຳກໍໄດ້ ມາຊີ້ກໍເຮົາມາຕາມວຽກຕາມງານເຮົາ.
ໄກກໍໄກນຳມັນລົດປ້າ
ແມ່ນ
ກັນເຮົາໄປເຮົາຢູ່ປ້າ
ນັ້ນແຫຼະ ຂ້ອຍມາຊຸມື້ກໍແບບນັ້ນແຫຼະ ສາວຕຸກ ຂ້ອຍໃສ່ນ້ຳມັນນີ້ ແມ່ນ ເທື່ອໃສ່ 50 ພັນ ມື້ໜຶ່ງກໍຕົກວ່າມື້ 100 ບາດເນາະ ຄັນເຮົາໃສ່ຄູ່ມື້ກໍຖືວ່າໃສ່ມື້ໜຶ່ງ ຄັນວ່າມານີ້ ອັນ ຖືກມື້ໜຶ່ງ 50 ບາດ ຂ້ອຍໃສ່ນະ ແຕ່ລະມື້ໃສ່ 50 ບາດ ຂ້ອຍໃສ່ມານີ້ນະ ແຕ່ວ່າເຮົາກໍຕ້ອງໄດ້ມາທຸກມື້ນະ ຖ້າບໍ່ໄດ້ມານີ້ ເຮົາກໍໄປໝ່ອງອື່ນ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ.
ຈັກຊິເອົາເງິນໃຫ້ດອກ
ແມ່ນ ອັນນີ້ເຮົາກໍແວະມາຢ້ຽມຢາມທາງສາວຕຸກ ກໍໄດ້ແຕ່ຊື້ຂະໜົມກັບນ້ຳມາໃຫ້ທາງນ້ອງໆເພິ່ນເນາະ ເຮົາກໍບໍ່ໄດ້ມີເງິນມີຄຳມາໃຫ້ສາວຕຸກເນາະ. ໂດຍ ກໍແວະມາຢ້ຽມຢາມສາວຕຸກ ກະຈັ່ງໃດ
ດີໃຈແຫຼະ ໂດຍ ໄດ້ເຫັນກັນເນາະ ໂດຍ ມາເປັນເງິນເປັນຄຳ ເປັນອັນນີ້ ມີນ້ຳໃຈມາແວ່ມາຢາມກັນ.
ໂດຍ
ເປັນລະພຸ້ນແຫຼະ ຍາມຊ່ວງເວລາເຫັດປອກເຫັດປວກ ເວລາມີໂອກາດຫັ້ນແຫຼະ.
ໂທຫຼິ້ນນຳແດ່ເດີ.
ໂດຍ ຊິໂທບອກເນາະ.
ຫາກໍມານີ້
ໂທຫາມາໃຫ້ກິນຢູ່ດອກ.
ໂດຍ ກໍ
ຄິດແມ່ນຢູ່.
ແບບມັນອອກກໍໂທມານະ ປວດຢາກຫາເຫັດປວກດຽວນີ້ນະ.
ໂດຍ ມັນອອກໂທໄປດອກ ໄປຊວນ.
ໂດຍ ຮອດນີ້ກໍຊິລາກັບພຸ້ນເດີ ສາວຕຸກ ຮອດແດດເນາະ. ໂດຍ ຂ້ອຍກໍຊິເມືອກ່ອນ ແດດຊ້ຳມື້ນີ້ເນາະ. ໂດຍ ໄວ້ມື້ໜ້າພຸ້ນແຫຼະຊິມາຫຼິ້ນນຳໃໝ່ເດີ. ໂດຍ ສຳລັບມື້ນີ້ເມືອແລ້ວ.
ຂອບຄຸນ ຂອບຄຸນສາວບຸນຫຼາຍໆເດີ ທີ່ມາຢ້ຽມມາຢາມເນາະ. ຂໍໃຫ້ຢູ່ດີມີແຮງ ສຸຂະພາບເຂັ້ມແຂງ ເດີນທາງກໍດ້ວຍຄວາມປອດໄພເດີສາວບຸນ.
ໂດຍ ສາວຕຸກຄືກັນເດີ ຢູ່ດີມີແຮງເນາະ. ປີໃໝ່ນີ້ກໍຄວາມເຈັບບໍ່ໃຫ້ໄດ້ ຄວາມໄຂ້ບໍ່ໃຫ້ມີເດີສາວຕຸກເດີ. ປາດຖະໜາສິ່ງໃດກໍສົມຄວາມມຸ່ງມາດປາດຖະໜາເນາະ. ໂດຍ ເຮົາເປັນຄົນດີຕໍ່ໄປເນາະ. ໂດຍ ສ້າງຄວາມດີຕໍ່ໄປ ກະຂໍໃຫ້ເຈົ້າຈະເລີນ ຈະເລີນ ລ່ຳລວຍ ລ່ຳລວຍຕໍ່ໄປມື້ໜ້າເດີສາວຕຸກເດີ. ຂໍໃຫ້ຢູ່ດີມີແຮງປີໃໝ່ນີ້ເນາະ. ໂດຍ ໄປແລ້ວບັດນີ້ ສະບາຍດີ. ໂດຍ ໂອເຄເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ມື້ນີ້ເຮົາກໍໄດ້ມາຢ້ຽມຢາມທາງສາວຕຸກເພິ່ນ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເຮົາບໍ່ໄດ້ມາຫຼາຍມື້ເນາະ ເຮົາກະດຽວເຫັນເພິ່ນກໍເຂົ້າມາຢ້ຽມຢາມພີ່ນ້ອງ. ເຮົາກະບໍ່ໄດ້ມີຫຍັງມາຝາກມາຕ້ອນ ມີແຕ່ຂະໜົມກັບນ້ຳ ພໍໄດ້ມາຕ້ອນລູກໆເພິ່ນເນາະພີ່ນ້ອງ. ສຳລັບຄລິບນີ້ສາວບຸນກະຂໍຂອບບຸນຂອບຄຸນໄປທາງພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ FC ເບິດສູ່ຄູ່ສູ່ຄົນທີ່ຕິດຕາມສາວບຸນຕັ້ງແຕ່ຕົ້ນຈົນຈົບ ແລະບໍ່ຂ້າມໂຄສະນາເນາະ. ປີໃໝ່ນີ້ກໍອວຍພອນອວຍໄຊພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ FC ເບິດທຸກຄູ່ທຸກຄົນ ໃຫ້ຢູ່ດີມີແຮງ ຄວາມເຈັບບໍ່ໃຫ້ໄດ້ ຄວາມໄຂ້ບໍ່ໃຫ້ມີເດີ. ຂໍສິ່ງຮ້າຍກໍຂໍໃຫ້ໄປນຳປີເກົ່າ ກໍມີແຕ່ໃຫ້ສິ່ງດີໆເຂົ້າມາໃນປີໃໝ່ນີ້ເນາະ. ກໍຂໍໃຫ້ຢູ່ດີມີແຮງເບິດສູ່ຄູ່ສູ່ຄົນເນາະ ທັງ FC ແລະຜູ້ໃຫຍ່ໃຈດີທີ່ຕິດຕາມສາວບຸນຕັ້ງແຕ່ຕົ້ນຈົນຈົບ ແລະບໍ່ຂ້າມໂຄສະນາ. ສຳລັບຄລິບນີ້ສາວບຸນລາໄປແລ້ວ ສະບາຍດີ.